วันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆ มารู้จักอาหารพื้นบ้าน ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีของเรา นั่นก็คือ
ต้นกระวาน
เก่งมากค่ะ
ครูคะทำไมต้องใช้ต้นกระวานด้วยคะ มันพิเศษยังไง
เพราะว่ากระวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วยังช่วยสามารถทำให้รสชาติของอาหารเราเนี่ยกลมกล่อมอีกด้วยค่ะ
อ๋อ
เราจะได้ลองทำด้วยไหมคะครูหรือแค่ดูอย่างเดียว
แน่นอนสิ ได้ทำแน่นอน ก่อนอื่นเนี่ย ครูจะให้พวกเธอเนี่ยช่วยกันไปหาวัตถุดิบที่อยู่ในบริเวณรอบๆโรงเรียนของเราก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วเมื่อเจอก็พากันไปขุดมา เดี๋ยวครูจะพาทดลองทำค่ะ
โอเคค่ะ งั้นไปลุยกันเลย
ดูสิต้นทุเรียนกำลังออกลูกเยอะเลย น่ารักจัง
น่าจะไปเขียนนิยายได้นะ ถ้าในเรื่องมีลำธารกับต้นผลไม้แบบนี้
ไม่ต้องเขียนนิยายหรอกคิม เราไปเก็บต้นกระวานกันก่อน เดี๋ยวครูจะดูเอานะ ไป เฮ้ยทุกคนต้นกระวานอยู่ตรงนั้น เย้
โอ้ยไม่ช่วยกันเลย
ทำไปเถอะเมกไม่ต้องพูดมาก
ครูคะกระวานที่เราหามานี่หอมมากเลยค่ะ
ใช่แล้วจ้าเพราะว่าของที่เราลงมือทำเองอะ่ะ มักจะภูมิใจแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้น
อ๋อ อุ้ยกระวานหน้าตาเหมือนต้นข่าเลยเนาะ
เออ ใช่ใช่
อุ้ยหัก
หมดเลย
นี่จะเปล่ามันต้องเอาเปลือกแก่ๆออกก่อนจ้าดูนะจ้า นี่จ้า อย่างนี้จ้า วิธีการทำไก่บ้านต้มกระวาน เริ่มต้นด้วยการนำหน่ออ่อนๆมาหั่นเฉียงให้พอดีคำดูสวยงามน่าทาน จากนั้นเตรียมสับไก่บ้านให้เป็นชิ้นขนาดพอดี
อ่ะดู
อีอะไรอ่ะ
หัวใจไง
อุ้ยทำไมหัวใจเหม่งมันสกปรกจัง
โอ้
มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ รีบไปต้มไก่เถอะ ขั้นตอนแรกก่อไฟตั้งน้ำให้เดือด แล้วใส่ไก่บ้านลงไป ค่อยๆช้อนฟองออก เพื่อให้น้ำซุปที่ใสหอมกลมกล่อม จากนั้นใส่หอมแดง รากผักชี และเติมกะปิเล็กน้อย และสุดท้ายใส่นางเอกของเรา หน่อกระวาน เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม ที่เป็นเอกลักษณ์ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำน้ำพริกเกลือกันค่ะ ส่วนผสมมีพริกขี้หนูสวนกระเทียมมะนาวและเกลือตำให้เข้ากันดีแล้วเติมน้ำซุปไก่เล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสชาติ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟความอร่อยค่ะ
พี่กินอะไรกันอ่ะขอกินมั่งดี
ไก่บ้านต้มกระวานไง ลองชิมดิ
อืมอร่อย
หนูจะเอาไปเล่าให้แม่ฟังว่าต้มกระวานทำง่ายมาก
หนูจะโพสต์ลงโซเชียลเผื่อมีคนอยากมาชิมของดีบ้านเรา
ดีมากเลยทุกคน เพราะว่าการเผยแพร่อาหารพื้นบ้านไม่ใช่แค่เรื่องกินแค่อย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการบอกเล่าถึงวัฒนธรรมของเราด้วย
แล้วผมจะเขียนเรื่องราวอาหารพื้นบ้านจันทบุรีในบทความส่งประกวดเลยครับ
พวกเธอช่วยกันเผยแพร่เสน่ห์ของเมืองจันทบุรีได้อย่างน่าภูมิใจ ครูเชื่อว่าใครได้ลองได้ชิม จะต้องหลงรักเมืองจันทบุรีของเรา
หนูจะโพสต์ลงโซเชียลว่าของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ คนจะได้สนใจอาหารบ้านเราเยอะๆค่ะ